สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะปรับคำถามตอบในเพจชุมนุมธาลัสซีเมียรโรงยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะวันนี้ก็มาพบกับคุณหมอเช่นเคยค่ะสวัสดีค่ะค่ะวันนี้มากับคำถามเกี่ยวกับโรคธาลัสซีเมียค่ะคุณหมอคำถามก็ถ้าเป็นผู้ป่วยธาลัสซีเมียแล้วไม่โตเรืออะนะคะมีผลอะไรไหมคะในอนาคตคือคนไข้ต้องเราต้องเข้าใจก่อนว่าคนไข้ธาลัสซีเมียนี้ก็ เลือดเรามีปัญหาเนาะมันเพราะคนไข้เนี่ยเกิดมาก็จะซีคนที่เติมเลือดก,ก็คือต้องซีถ้าเกิดมาแล้วซีนิดหน่อยก็ไม่ต้องเติมแต่ถ้าคนที่ต้องเติมแบบว่าซีได้ระดับหนึ่งนะคะทีนี้เนี่ยมันก็จะมีคนที่บอกว่า hey, เออหนูไม่อยากเติมหนูทนได้สีทนได้เนี่ยมีมาแล้วนะคะทีนี้น้องที่จริงน้องคนนี้เนี่ยเขาก็อายุเยอะแล้วนะตอนเด็กๆอะ่ะเขาไม่อยากได้เสร็จแล้ว พอไม่ได้เนี่ยเวลาเราซีดเนี่ยนะคะม้ามก็จะทํางานอ่ะ um. พอม้ามไม่ทำงานน่ะม้ามก็จะใหญ่หใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นท้องเราก็จะใหญ่หทีนี้พอพอม้ามใหญ่ขึ้นเนี่ยใหญ่จนถึงนวันหนึ่งเนี่ยมันใหญ่เกินไปเส้นเลือดเนี่ยที่ไปเลี้ยงเนี่ยมันไปไม่ถึงม้ามตายม้ามขาดเลือดนึกนึกออกมาว่าเวลาเป็นคนที่เป็นโรคหัวใจขาดเลือดเนี่ยหัวหนหัวใจเนาะ พอขาดเลือดปุ๊บตายเลยใช่ไหมเพราะว่าหัวใจมันสําคัญไม่มีเลือดเลี้ยงหัวใจหัวใจไม่บีก็ต้องตายแต่มา้าขาดเลือดเนี่ยอาการแรกเลยก็คือปวดมากปวดที่บริเวณน้ำนะคะปวดออกปวดรรองไห้าอ่ะน้องก็ร้องไห้มาเลยเสร็จแล้วโอ้โหวันนั้นก็ไข้ขึ้นเจ็บน้ามากเราก็เอ๊ะทำไงดีเราก็จริงๆอ่ะ ปกติเขาก็ตัดม้ามทิ้งไปเลยเพราะมันเจ็บมากเราก็เสียดายม้ามนะคะเพราะว่าม้ามก็เป็นอวัยวะที่สาคัญคนเราต้องมีม้ามควรมีม,าม้ามไม่ใช่ต้องบางคนก็ไม่มีก็อยู่ได้แต่ถ้ามีดีกว่าไม่มีเพราะฉะนนั้ปกติเวลารักษาเนี่ยเราก็จะรักษาม้ามไว้เพราะฉะนั้นรักษาม้ามทาไงอะ่ะก็ต้องให้เลือดมันเราก็ต้องให้เลือดโอ้วันนั้นทุ่งเทให้เลือดไปเยอะเลยพอให้เลือดไปเยอะเนี่ย อาการก็เริ่มต้นดีขึ้นคือมีเลือดตัวเลี้ยงเพราะว่าซีดอยู่แล้วอะร่มางมันใหญ่มากมันขาดเลือดเพราะเลือดเราไม่มีไงพอให้เลือดไปเยอะเยอะเออก็หายเจ็บแล้วก็มามก็ค่อยยุดลงเพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อยให้เราซีดโดยที่ไม่เอาเลือดเนี่ยมันจะใหญ่ใหญ่มากขึ้นเรือ่อยๆพอม,มันใหญ่มากเนี่ยถ้าถ้าเราให้เลือดถ้าสามารถให้เลือดทันมันก็จะยุบได้นะคะแต่ถ้าหากว่าให้ม้มันใหญ่นานๆเนี่ย จะมีทางผื่นทางผืดก็อยู่ในมาเพรจะน้ำน้ำมันก็จะค่อนข้างแข็งแข็งเสร็จเนี่ยถึงเอาให้เลือกเข้าไปมันก็ไม่ขยุกม,มันจะยุบได้ระดับหนึ่งแต่มันไม่ยุบหมดถ้าเราปล่อยทิ้งไวนะ้นานแล้วก็อีกคาถามค่ะคุณหมอคนไข้ที่แบบกลุ่มพวกเราจะเป็นคนไข้ผู้สูงอายุแล้วนะคะก็จะถามว่าทําไมยิ่งอายุเยอะก็งยิ่งให้เลือกทุนขึ้นจับ ก่อนถุงเดียวอย่างเนี้ยค่ะอย<ช>นี้ะจะเป็นสองถุงเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราเราเป็นเด็กอ่ะตัวเราก็เล็กใช่ไหมเราไม่ต้องการเลือดเยอะเด็กเล็กเล็เนี่ยได้ไม่กี่ซีซีไม่ต้องถึงถุงแล้วค่ะต้องให้สิบซีซีต่อกิโลว่าเด็กเกิดมาสิบสิบกิโลก็ได้ได้ขึ้นถุงพอเพราะฉะันการต้องการเลือดนี่มันโตขึ้นมันมากขึ้นตามตัวเราตัวยิ่งโตก็ใช้เลือดเยอะ พอโตถึงระดับหนึ่งเป็นผู้ใหญ่จนเราก็จะให้สองถุงอย่างมากเราจะไม่ให้สามถุงละเพราะว่าให้สถุงเยอะเกินไปสองถุงเนี้ยถุงละสองชั่วโมงก็สี่ชั่วโมงหัวใจเราก็จะรับได้แค่นั้นนหะถ้าเราคืนให้วละสี่ถุงนะไม่ต้องทํามาหากินเลยให้ตั้งแต่เช้าถึงเย็นแล้วหัวใจเราก็รับไม่ไหวเพราะฉะนั้นเนี้ยค่ะก็เราก็จะให้เลือดไม่พอเรายิ่งโตตอนเป็นเด็กเราแข็งแรงนะหัวใจเราก็ยังแข็งแรง เพราะฉะนั้นถึงเราซีดหัวใจที่ยังทํางานได้มันไม่เหนื่อยมันไม่เหนื่อยมากมเหมือนเราตอนนี้ยเราแก่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยง่ายถูกมาส์ซี่เราปิดมาส์ซี่เหนื่อยมากเลยเพราะออกซิเจนมันไม่พอแ,แล้วเราแก่ถ้าเราอายุน้อยปิดมาจ์ไม่ค่อยเหนื่อยแต่พอแก่แล้วเนี้ยไอความสามารถในการผนทนน้อยลงเพราะเพื่ออายุมากขึ้นเนี่ยมันจะทนกับความซีดได้น้อยลง แล้วก็พัซีเพราะว่า,าเนี่ยกระดงกระดูกเนี่ยมันไอไข่กระดูกก็จะขยายตัวใช่ไหมคะเพราะว่าสร้างสร้างเม็ดเลือดเพราะไอตัวกระดูกค้าที่มันเป็นกระดูกที่เราที่เป็นกระดูกเรียกอะไรกระดูกแข็งเนี่ยกระดูกที่เพิ่มความมันม่นคงแข็งแรงของเราเนี่ยมันก็จะมีที่น้อยเพราะฉะนั้นคนที่ยิ่งซีดกระดูกก็ยิ่งบางยิ่งแก่ยิ่งปล่อยให้ซีดกระดูกก็ยิ่งบางและชิดนอุสิแก่แล้วเป็นไง หัวใจก็เหมือนกันหัวใจก็ทำงานหนักแล้วก็ทำงานหนักมากคือเรื่อยเพราะเราปล่อยให้เราซีดแล้วมันก็งานกตลอดก็สะสมไงพอถึงวันหนึ่งมันบอกโอ้ยไม่ไหวแล้วเพราะทีนี้มันจะมีคนที่สูงอายุหลายคนบอกหมอปวดหลังปวดมากเลยดึงมากเราก็ไม่เข้าใจหรอกว่าคาว่าดึงะมันแปลว่าอะไรแต่คนที่เขาปวดหลังเขาจะเข้าใจเขาบอกมันเหมือนมีอะไรดึงแล้วมันเจ็บนอนไม่หลับ เราก็บอกมาเอาเลือดไหมย่าก็ให้เลือดทุกอาทิตย์เลยถุงอาทิตย์ละถุงโอ้ดีมากเลยพอพอให้เลือดอาทิตย์ละถุงหายป่วยเลยติดใจคราวนี้คราวนี้มาเอาเลือดทุกอาทิตย์ก็แล้วแต่คนไข้ว่ามันไม่จะเป็นว่าทุกคนต้องได้ทุกอาทิตย์นะคะแต่ว่าการรับเลือดกับความต้องการเลือดยันจะมากขึ้นในคนไข้ซีดนะคะในคนไข้ที่ซีอย่างคนที่เคยให้ปกติ ก็เหมือนเดิมก็คือถุงหนึ่งถุงหนึ่งคือถุงแต่คือถ้าถติว่าถุงหนึ่งเนี่ยจริงๆอ่ะตามทฤษฎีนะคะเราจะต้องให้เลือดจนกระทั่งโอ้เลือดเนี่ยปกติเลยแต่ว่าเราไม่มีเลือดเยอะขนาดนั้นแล้วถ้าเราให้เลือดเยอะมากเราก็จะได้ของแข็งจากเลือดเยอะก็คือเหล็กเกินเยอะใช่ไหมคะอาจจะติดเชื้อที่มาจากการให้เลือดซึ่งเดี๋ยวนี้ก็น้อยลงไปเยอะ ทีเราก็ปรับว่าโอเคให้คอสถานประมาณเราเดินสายแกรมนะเราเป็นพุทธศ,ศาสนิกชนเราเดินสายแกรมไม่ให้มากไปเพราะมากไปถ้าติดนะคนที่ได้เลือดเยอะๆ,ๆเนี่ย<ๆ>พอไม่มีเลือดให้โอ้โหมันเหมือนติดยาเลยม,<ๆ>มันไม่ไหวมันเหนื่อย<ๆ>มันเหมือนแรคกชิล่าเลยอะ่ะร<ๆ>ู้ส<ๆ>ึกว,ว่าเหนื่อย<ๆ>แต่พอแต่จะให้น้อยถือว่าเคยได้เลือดเดือนสี่ถุงเนี่ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เลือดสองถุงนี่ไม่ได้ไม่ได้ต้องให้เลือดสี่ถุงเพราะมันเคยชินกับคือเราเราสบายจนเคยชินไงแต่ทีนี้พอเราให้กลางก่าไม่ซีดไปนะแต่ก็ไม่ดีมากก็จะมีความเคยชินพอชินชินไปพอแก่แล้วไชักไม่ไหวริงก็ต้องให้มากขึ้นแล้วต้องแล้วแต่คนนะคะค่ะก็สรุปแล้วคนที่ปวดไปแล้วทนี้ก็ควรรักเลือดตามที่คือถ้าต้องได้เลือดก็คืออย่าไปรังเกียจให้เลือดไปเธอเพราะว่ามันเหมือนกับ มันเหมือนกับเรารักษาหัวใจเราให้ใช้นะะั่นแะถ้าเราไปใช้หัวใจเราถ้าตั้งแต่เด็กเยอะๆตอนแก่หัวใจก็บอกว่าลาก่อนบ๊ายบาย,ไม,ยไม่ไหวแล้วค่ะวันนี้ก็มีสองคำถามนี้นะคะที่มาคุายกับคุณหมอและถ้าเพื่อนๆนะคะสนใจอยากจะถามอะไรก็ทิ้งคำถามไว้นะคะใต้คลิปนี้นะคะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราก็กลับมาพบใหม่แล้วก็นำคำถามมาถามคุณหมอเช่นเคย สำหรับสัปดาห์นี้ชมพู่แล้วก็คุณหมอรามีลาไปก่อนนะคะขอบคุณอาะารย์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ